โอ้ไม่มี Robux ทำยังไงดีวะเนี่ย ต้องร้านนี้เลย FDz Shop ร้านนี้นะครับ มีหลายบริการให้เลือกสรรมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติม Robux การเติมเกม หรือการแอบแม่เติมเกมก็มีนะครับ น้องๆ ก็เคียงแค่น้องๆนะครับ มาเติมร้าน FDz Shop แล้วน้องก็จะได้ของคุ้มๆไปมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Robux นะครับที่น้องอยากได้กันนักหนา แล้วก็บริการเติมเกมแบบพวก Valorant อาร์ วี FIFA Online Contra พี บี อะไรก็ได้นะครับ ถ้าน้องอยากจะเติมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์มาให้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมมาเติมกันได้นะครับ ก็นะครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ก็ในวันนี้นะฮะก็เรียกได้ว่านะครับเรามาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Blox Fruits นี่นะครับแล้วก็มีอัปเดตที่แบบมาเร็วมากนะครับที่ผมได้ทำการโพสต์ในชุมชนช่องไปนะ ซึ่งก็มีหลายๆคนนะครับที่ติดตามข่าวสารนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเกี่ยวกับ Blox Fruits นี่นะครับซึ่งก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาดูกันนะครับว่าใน Blox Fruits สิบหก จะมีอะไรบ้างเนี่ยนะท่านผู้ชมครับไปดูเลยดีกว่า let's go ท่านผู้ชม ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าอัปเดตสิบหก นี้นะครับก็มีเยอะมากท่านผู้ชมนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลายๆอย่างเลยนะท่านผู้ชมครับก็นะฮะนี่นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่เราจะให้ดูกันนะครับนั่นคือ Discord ของ Blox Fruits นะครับซึ่ง Discord ของ Blox Fruits นะครับก็จะมีหลายอย่างเลยนะครับมันก็จะมีเกี่ยวกับเอ่อหน้าประกาศนะครับที่เขียนว่าเอ่อ everyone นะครับ member update สิบหก coming soon นะก็คือว่า อัปเดตสิบหก ใกล้มาเร็วนี้นะครับแล้วก็อัปเดตสิบหกนะครับเขาเขียนว่า release this week นะครับก็คือว่าเขาปล่อยในเดือนนี้หรือว่าในสัปดาห์นี้นะท่านผู้ชมครับไม่ใช่ไม่ใช่เดือนนี้นะคือในสัปดาห์นี้นะท่านผู้ชมนะในสัปดาห์นี้นะครับคือเขาจะปล่อยอัปเดตสิบหกนะคุณผู้ชม ซึ่งเราก็ต้องมารอดูนะครับว่ามันจะมาในสัปดาห์นี้วันไหนนะท่านผู้ชมครับเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นวันอังคารวันจันทร์แล้วอะไรมานี้นะครับก็ต้องดูว่าพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับจะปล่อยวันไหนนะท่านผู้ชมนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของเกาะนะครับอันนี้ก็ที่ผมรู้กันนะครับที่เขาเขียนว่าเขานั่นก็คือน่าจะเป็นเกาะโมเรียนะครับเป็นเกาะของคนที่ใช้ผลพิษเนี่ยนะท่านผู้ชมนะก็เออไม่รู้ว่าใช้ผลพิษหรือเปล่าไม่ใช่ผลพิษดิไม่ใช่ผลพิษดิมันเรียกว่าผลอะไรผลเออผลเงาปะผลเงาเออเกาะของโมเรียนะครับก็น่าใช่นะคุณผู้ชมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็น่าเป็นเอ่อตัวนั้นนะครับเป็นตัวโมเรียนะคุณผู้ชมก็เป็นเกาะของมันนะครับก็เป็นประมาณนี้นะครับซึ่งซึ่งอันนี้ก็เป็นหน้าปกของแท้จาก Discord เลยนะนั่นเองท่านผู้ชมนะซึ่งก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าไม่ใช่ของปลอมแน่นอนนะคุณผู้ชม ถ้าเป็นของปลอมก็น่าจะแย่นั่นเองท่านผู้ชมนะฮะก็อันนี้มาจาก Discord โดยตรงเลยนะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นภาพคร่าวๆของเกาะ หรือว่าเป็นหน้าคร่าวๆของเอ่อเกี่ยวกับ Blox Fruits ที่กำลังจะมาในอัปเดต สิบหก นี้เองท่านผู้ชมนะฮะบอกเลยนะครับว่าโคตรสุดโคตร epic เลยท่านผู้ชมนะฮะอันนี้ก็บอกเลยนะครับว่าโคตรดีนะโอเค ซึ่งอันนี้เป็นหน้าประกาศ announcement นะครับ ใครที่บอกว่าเป็นของปลอมนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ หน้า announcement เนี่ยไม่ใช่ของปลอมแน่นอนนะครับ แต่ว่ามันจะมีอีกช่องหนึ่งชื่อว่า sub announcement นะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยมันจะไม่ใช่ของจริงนะครับ อันนั้นมันจะเป็นแบบว่า เออเกี่ยวกับ เออประกาศของแอดมินหรือว่าประกาศ owner อะไรเล่นๆอะไรมานี้นะคุณผู้ชมครับ ปั่นๆอะไรมานี้ แต่หน้า announcement อันนี้คือเป็นหน้าประกาศของ Discord โดยตรงนะครับที่มีอยู่แสนกว่าคนนะท่านผู้ชมนะบอกเลยนะครับว่า เป็นของจริงแน่นอนนั่นเองท่านผู้ชมนะครับใครเป็นของปลอมบอกบอกเลยว่านะครับโคตรจะแย่แล้วท่านผู้ชมถ้าเป็นของปลอมนะ ซึ่งนี่นะครับเรามาอยู่ในหน้า อาร์ ไอ พี N หน้านะครับจะเกี่ยวกับเออข้อมูลเกมนะที่มาใหม่นะซึ่งทุกคนน่าจะเห็นจากภาพพวกนี้เลยนะครับมีอยู่ สองภาพกันเลยที่มาใหม่แล้วคุณผู้ชม ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพที่ผมคิดนะน่าจะเกี่ยวกับเออ coming soon นะครับ in the Blox Fruit near you นะเขาเขียนไว้อย่างนี้ ซึ่งอาจจะเกี่ยวกับ Dragon Claw วี สอง นะท่านผู้ชมนะ ซึ่งนะครับถ้าเป็น Dragon Claw วี สอง ครับอันนี้จะมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับเพราะว่า Dragon Claw วี สอง เนี่ยนะครับมันเป็นอะไรที่โคตรจะ basic แล้วเลยนะท่านผู้ชมนะฮะก็ถ้าเป็นเออผลไฟเนี่ยมี วี สอง เนี่ยฮะท่านผู้ชมไม่น่าใช่นะเพราะว่าผลไฟมี วี สอง เลยนะท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าถ้าเป็นผลไฟเนี่ยอาจจะมี วี สาม ขึ้นมา อันนี้ก็ไม่น่าใช่เลยคุณผู้ชม แต่ว่าอันนี้เป็น Dragon Claw นะครับ ซึ่ง Dragon Claw เป็นมังกรใช่ไหมคือเป็นมังกรแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นกรงเล็บมังกรด้วยอะไรมานี้นะครับ ซึ่งผมคิดว่านะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เอ่อ น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไรแบบว่า Dragon Claw วี สอง อะไรมานี้นะน่าจะเป็น skill ใหม่นะครับ อะไรมานี้เนาะ ซึ่งก็มีโอกาสไปได้มากที่สุดแล้วนะครับสำหรับ Dragon Claw วี สอง นะท่านผู้ชมนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่าโคตรดีนะครับสำหรับ Dragon Claw วี สอง ที่กำลังจะมาตอนนี้นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าผมโคตรอยากเล่นเลยนะ นี่ก็เป็น skill คร่าวๆที่เราได้มาดูกันครับ อยู่สาม skill นี้ท่านผู้ชมนะ ซึ่งก็ต้องบอกเลยนะครับว่า ถ้ามันเป็นผลปีศาจไม่น่าใช่นะเพราะว่าผลปีศาจมี skill อย่างนี้น้อยเกินไปนะคุณผู้ชมครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะคุณผู้ชม โอเคนะครับ ซึ่งอัปเดตก็จะมาประมาณนี้นะครับ ก็ได้ใครที่รออัปเดต สิบหก อยู่นะก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามาโคตรเร็วนะคุณผู้ชม แต่อัปเดต สิบห้า นะครับมาโคตรจะนานเลยนะคุณผู้ชมครับ แล้วก็อยากจะให้แอดมินเนี่ยนะครับก็แก้เรื่อง hack ด้วยนะครับ เพราะว่า hack ในเกมนี้ไม่โคตรเยอะนะคุณผู้ชม ไม่รู้จะเยอะไปไหนเลยนะคุณผู้ชมนะครับบอกเลยว่า hack ในเกมนี้โคตรเยอะจริงๆนะคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับใครที่รออัปเดต สิบหก ก็บอกเลยนะครับว่ามาโคตรเร็วแล้วคุณผู้ชมครับ ก็สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตทุกคนลาไปก่อนแล้วเนาะสำหรับคลิปนี้ผมเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายกดไลค์ด้วยนะคุณผู้ชมครับบ๊ายบายผมเจอกันนะครับ